ภายในงานคณะสงฆ์นะครับนำสาธุชนผู้มีบุญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยครับจากนั้นปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ต่อด้วยการกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อซื้อแผ่นดินถวายวัดภาวนาซานดิเอโก โดยมีกัลยาณมิตรธวัช โกปอลครับเป็นประธาน ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรสมพรกัลยาณมิตรนิลวรรณ ปาระเคนกัลยาณมิตรกิตรวี ธนหิรัญโรจน์เป็นประธานนำกล่าว พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายผ้าไตรนะครับแด่คณะสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์ได้กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า ตามด้วยพิธีจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวให้โอวาทนะครับถึงความสำคัญของการมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระซึ่งเป็นบุญใหญ่ เพราะการบูชาข้าวพระเป็นการทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ดังนั้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนหากไม่มีภารกิจใดสำคัญมากก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้มาร่วมพิธีบูชาข้าวพระกันอย่าให้ขาดนะครับ